และต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณยุทธศักดิ์สุภสรค่ะ ท่านรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณกฤษณะแก้วธำรง และที่สำคัญที่สุดนะคะพรีเซนเตอร์ในโครงการวันธรรมดาชาเลนจ์คุณต่อธนภพค่ะ
เป็นคนเที่ยววันธรรมดามากกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ จะบอกว่าผมอะรู้สึกขอบคุณทททมากตอนแรกที่ได้มีการติดต่อเข้ามาแล้ว โปรเจกต์เนี้ยมันดูเป็นโปรเจกต์ที่มันค่อนข้างตรงกับชีวิตจริงเรามากแล้วก็ไม่ว่าจะด้วยการเที่ยววันธรรมดาหรือการที่เราเที่ยวโดยที่เราก็พูดตรงๆว่าเราไม่ชอบไปเที่ยวแบบแออัดอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่า มันก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่รู้สึกน่าสนใจที่ผมอยากจะมาเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับทททด้วยในการชวนแล้วกันฮะใช้คำว่าชวน ให้ทุกคนได้ร่วมกันเที่ยววันธรรมดามากขึ้นครับ จริงๆผมเป็นคนชอบหลายแบบคือชอบทะเลด้วยแล้วก็ชอบ ภูเขาก็ชอบ
อ่ะสมมติทะเลชอบที่ไหนคะ
จริงๆผมชอบภูเก็ต ใช่
ชอบมุมไหนของภูเก็ต feel มันเป็นยังไง feel มันเป็นยังไง
คือเอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเฉพาะจังหวัดนะแต่ว่า เพราะว่าเราเคยไปมาหลายประเทศอ่ะเรารู้สึกว่าเอาจริงทะเลบ้านเราสวยจริงแล้วก็ ยิ่งช่วงพักหลังเนี่ยที่พอเรามี โควิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยฮะธรรมชาติมันได้ดีไม่ใช่แค่ทะเลนะครับหมายถึงว่าป่าภูเขาหรือต่างๆตอนนี้พอธรรมชาติสมบูรณ์ขึ้นน่ะ เรามีโอกาสได้เห็นธรรมชาติที่มันสวยงามกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็ จริงๆแล้วพอได้ยินพอมันเป็นวันธรรมดาอย่างเงี้ยผมเข้าใจคนส่วนใหญ่นะฮะหมายถึงว่าทุกคนอาจจะมีภารกิจต้องทำงานหรือต่างๆแต่ว่า เชื่อว่าเดี๋ยวนี้ New Normal มันเกิดขึ้นใหม่แล้วแหละจริงๆวันธรรมดาของทุกคนอาจจะมีวันที่ ทุกคนว่างบ้างซึ่งมัน recommend จริงๆนะฮะถ้าเกิดว่าคุณได้สัมผัสลองไปเที่ยววันธรรมดาสักครั้งหนึ่งอ่ะคุณอาจจะ หลงมันแบบผมเลยก็ได้ที่แบบรู้สึกว่า ความสงบในแบบที่คุณอาจจะไม่ได้เจอบ่อยๆการได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆและที่สำคัญ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากก็คือช่วงนี้ เชื่อว่าทุกๆอาชีพทุกๆตำแหน่ง เรา แย่หมดแหละครับ ไม่มีใครไม่แย่ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นการที่คุณได้ไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวแล้วก็อยากจะฝากว่านอกจากจะไปเที่ยวมีพี่ๆที่คอยอำนวยความสะดวกในทุกๆ Product แล้วนะฮะ อย่าลืมอุดหนุนคนที่เป็นคนพื้นที่ที่นู่นด้วย เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าพวกเขาอยู่ไม่ได้ เราก็ไปกับเขาเหมือนกัน ก็อยากจะฝากวันธรรมดาชาเลนจ์ไว้ด้วยนะครับผมก็ www.wantammadachallenge ภาษาไทย .com ก็ไปสมัครกันได้นะครับ